Layer Close Up จับภาพให้ใกล้ เราจะมาใช้เทคนิค Layer Close Up กันครับ มาดูกันเลย การ Close Up คืออะไร การ Close Up คือการทำให้ส่วนส่วนหนึ่งนะครับ เราจะดึงส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยขึ้นมานะครับ ขึ้นมาให้ใกล้แบบนี้นะครับ คือเน้นไปที่จุดใดจุดหนึ่งของคลิปนั่นเองอ่ามาดูกันเลยนะครับ ผมเตรียมตัวอย่างคลิปไปแล้ว
แนะนำสองคอร์สที่ต้องเรียน หนึ่ง Canva Zero to Pro รวมความ
อ่านะครับ จุดนะครับ เราจะบอกว่า หนึ่ง แนะนำสองคอร์สที่ต้องเรียนช่วงนี้นะครับ เราก็ตัดคลิปออกเป็นสองส่วนแบบนี้นะครับปึ๊บแล้วก็มาหาช่วงกันเลยครับ
แนะนำสองคอร์สที่ต้องเรียน
อ่าจุดนี้นะครับปึ๊บจิ้มมาที่คลิปให้ขึ้นแถบสีเหลืองแบบนี้นะครับตรงเส้นไทม์ไลน์แล้วก็ไปตัดคลิปแยกออกเป็นสองส่วนปึ๊บอ่ามาที่แยกหัวอ่านปึ๊บส่วนแรกนะครับแล้วก็ฟังต่อ
หนึ่ง Canva Zero to Pro
ปึ๊บอ่าแค่ช่วงนี้นะครับ เราก็ทำการจิ้มที่เอาหัวอ่านมาที่อยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อ่าลืมจิ้มคลิปนะครับปึ๊บนี่ให้ขึ้นแถบสีเหลืองแบบนี้นะครับ ไม่งั้นฟังก์ชันกรรไกรจะไม่ขึ้นอ่ามาที่กรรไกรปึ๊บตัดแยกที่หัวอ่านอ่าเราเรากดติ๊กถูกนะครับ เราจะใช้ช่วงนี้ครับทำการ close up นะครับ วิธีที่เราได้เรียนไปก็คือเราจะใช้ฟังก์ชัน pan and zoom นะครับ แต่วิธีนี้นะครับ เราจะใช้เทคนิค layer มาดูกันเลยครับ เราก็จิ้มมาที่คลิปนะครับ แบบนี้ให้ขึ้นแถบสีเหลืองครับ นี่ครับ ขึ้นแถบสีเหลืองอ่าจากนั้นเราเข้ามาที่นี่ครับ จุดสามจุดนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่อ่าทำการกดปุ๊บนี่ครับ แล้วเราก็เลือกคำสั่งนะครับ คัดลอกเป็น layer นะครับ คลิปเฉพาะตรงส่วนนี้นะครับ จะถูก Copy มาครับ เฉพาะช่วงนี้จะถูก Copy มาเป็น layer นะครับ เป็น layer คือจะมาซ้อนทับตัวคลิปตัวนี้อีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดเลยครับปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ นี่ก็จะได้คลิปที่ซ้อนเป็น layer มาแบบนี้นะ นี่ครับ เราสามารถขยายได้นี่เป็นการ close up นะครับ คือจะขยายได้ง่ายกว่าแบบนี้ แล้วเราก็สามารถปรับได้นะครับเพราะเป็นอิสระเนี่ย สามารถจะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ มาอยู่มุมนี้ก็ได้ นี่เราใช้ layer อ่ะผมมาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ จะมีเส้นสีแดงๆเนี่ยคอยขึ้น แสดงว่าอยู่ที่ center แล้วปึ๊บอ่าแบบนี้นะครับปึ๊บอ่าแล้วเราก็ลองฟังดู
แนะนำสองคอร์สที่ต้องเรียน หนึ่ง Canva Zero to Pro
อ่า
รวม
ได้ยินอะไรไหมครับ เสียงเขาซ้อนกันครับ เพราะว่าคลิปที่เรา Copy ครับ คลิปที่เป็น layer คลิปเนี้ยก็จะมีเสียงด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่ทำการปิดเสียงเสียงก็จะซ้อนกันฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับวิธีการก็คือเราก็ต้อง จิ้มตัว layer ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ ให้ขึ้นแถบสีเหลืองแล้วเราก็เข้ามาที่เสียงครับมาปิดเสียงตัวนี้ซะไม่ให้มันรบกวนกัน ปึ๊บ อ่าทำการ มาที่มิกเซอร์ครับ แล้วปิดตัวลำโพงซะ ปึ๊บนี่กดปิดละเห็นไหม ได้ละนี่ครับปึ๊บอ่าแล้วเราก็ฟังใหม่ดูนะครับ
แนะนำสองคอร์สที่ต้องเรียน หนึ่ง Canva Zero to Pro รวม
อ่านี่ครับเป็นเทคนิค Layer Close Up นะครับ ต่อไปแล้วก็มาทำการใส่เสียงเอฟเฟกต์นะครับให้กับเขานะครับ ให้ดูแบบ จิ้มมาที่ตรงจุดนี้จุดใหม่ตรงนี้ครับ เลื่อนเส้นทำละเลื่อนเส้นเลื่อนเส้นหัวอ่านมาเราจะใส่ เสียงเอฟเฟกต์ตรงจุดนี้นะครับ เราก็เข้ามาที่เสียงนะ ปึ๊บ แล้วเราเข้ามาที่เสียงเอฟเฟกต์ อ่าเสียงเอฟเฟกต์ที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ เราก็ เลื่อนลงมานะครับ อ๋อยังไม่มีนี้ลืมไปครับ ไปเข้าไปดาวน์โหลดที่นี่ครับ ร้านค้า KineMaster นะครับดาวน์โหลดใหม่ ปึ๊บ นี่ครับ เสียงเอฟเฟกต์นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ เสียงเอฟเฟกต์นะครับก็จะเลื่อนหาหมวด ที่ตรงนี้ปึ๊บอ่า ที่แนะนำก็คือนี่เครื่องยนต์และอุปกรณ์ เข้าไปเลยครับ อ่าแล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ นี่ครับจะใช้ตัว แชะนะครับแชะอ่าลองแทนก็ได้ครับกดฟังดู อ่า แบบนี้อ่ากดดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดที่ตรงนี้ครับ กดดาวน์โหลด ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กดปิดครับ กดออกนี่ เสียงแชะ ก็จะมาอยู่ใน Asset ของเราเรียบร้อยแล้วตัวนี้ฟิก แล้วก็ใส่เลยครับ อ่าทีเดียวปุ๊บนี่เห็นไหมครับ อ่าแล้วเราก็ มาเลื่อนมาใส่ตรงจุดนี้จุดเปลี่ยนอีกทีนึงครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ปกติ อ่าที่หลังจากที่เข้าสู่ปกติแล้วหนึ่งจุดนี่นะครับได้แล้วเรากดปิด อ่าตอนนี้มาลองเพลย์ดูนะ
แนะนำสองคอร์สที่ต้องเรียน หนึ่ง Canva Zero to Pro รวมความรู้เกี่ยวกับ Canva และการแต่งภาพ
อ่าเห็นไหมครับ นี่คือเทคนิค Layer Close Up บวกกับการใส่เสียงเอฟเฟกต์นะครับก็ทำให้คลิปดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าเพื่อนๆก็ลองทำมาดูได้นะครับก็เป็นการเน้นเฉพาะจุดเฉพาะจุดนะครับแล้วแต่ครับเราก็เลือกช่วงที่เราต้องการที่จะเน้นนะครับ ทำเป็น Layer Close Up แบบนี้ก็ได้นะครับก็ง่ายๆครับลองมาทำมาดูนะครับสวัสดีครับ